ไม่
กำลังไล่มากบอก
ฮะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรจ้ะ เป็นงานเป็นงานสองตะกอจ้ะเป็นงานเอ้ยเป็นงานเป็นโวล
วันเองยี่ตั้งทำไมนี่
บอก ได้ยินเบาบอก
เออมัน
เรื่องมันเป็นไปเรียนค่ะ พี่ได้ยินเสียงวันไหมพี่เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ยินนะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงวันไหมเอ่ย
วันไล่ที่เกาเองก็
ในไอ้นั่นหน้าอุ้มเอ่ย
ได้แล้ว
ระโยทมได้ไหม
ได้แล้วตัดแล้วตัดเราเองตั้งนานแล้ว
ฮะ เออแล้วทำไมพี่ไม่เอามาล่ะ
โอ้ก็คุณนายไม่อยู่เนาะ
ตัดรอทั้งนานแล้วมันจะได้ไหมล่ะ
เอาเองเพิ่งมาพี่เพิ่งเห็นเองพี่ตามไปก่อนแล้วให้ก่อน
นี่ยังโซ โซ โซ อ่ะ เพราะว่าเสียงวันไม่ค่อยได้ยินพี่ได้ยินชัดไหมอ่ะ เสียงเบาบอก โอ้ยเสียงเบาเดี๋ยววันลองเชื่อมเชื่อมบลูทูธดูจ้ะ ก็ไม่ได้ชาร์จบลูทูธด้วยวันนี้ พี่เสียงวันได้แค่นี้อ่ะเต็มสุดแล้ว เสียงวันได้แค่นี้ค่ะ คือเสียงดังแค่นี้เต็มสุดแล้วจ้ะ พี่ได้ยินไหมเอ่ย ผืนนี้เป็นลายกลาสนัยนะพี่ออกโทนสีเทาๆอ่ะ ออกโทนสีเทาๆ ผ้าผืนนี้ ผ้าผืนนี้นะคะเป็น ไหมยืนเป็นไหมจุนจ้ะ ไหมพุ่งก็เป็นไหมจุนค่ะแต่ทอด้วยฟืมหกสิบ ทอด้วยฟืมหกสิบนะคะ ทอด้วยฟืมหกสิบกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรเป็นลายกลาสนัน